สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตู top สุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Ford Focus เครื่องยนต์ สองผ่านเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ คันนี้มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าผสมกับหนังค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ push start แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ มูนรูฟไฟฟ้าค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยๆนะคะ top สุดของรุ่นเลยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะเลยนะคะเบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ top สุดขับดี body สวยนะคะ ขับฟอร์ดและปลอดภัยค่ะ เหล็กเขาแข็งมากๆเลยนะคะคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ สภาพดีติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลย โทรมาปรึกษาแอมได้เลยนะคะ ใครจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ถ้าฟังแอมไม่ทันนะคะ โทรหาแอมได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพูดให้ช้าๆกว่านี้นะจ๊ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Ford Focus เครื่องยนต์ สองผ่านเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ